แตงโม 10 ผลนะคิดเป็น2ส่วน5ของแตงโมทั้งหมด ถามว่าแตงโมเนี่ยมีทั้งหมดกี่ผล ทีนี้เรามาดูประโยคนี้นะคะ แตงโม 10 ผลคิดเป็น2ส่วน5ของแตงโมทั้งหมดหมายความว่าอะไร หมายความว่าแตงโมทั้งหมดของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 ส่วน แต่ว่า 2 ส่วนนี้นะคิดเป็นจำนวน 10 ผลนะคะ ถ้ามองภาพไม่ออกครูนุ๊กจะเขียนให้ดูนะ ซึ่ง 5 ส่วนนี้เนาะก็คือเป็นจำนวนแตงโมทั้งหมดนะคะ และเขาบอกต่อนะคะว่า 2 ส่วนเนี่ยคิดเป็น 10 ผล ก็แสดงว่า 2 ส่วนตรงนี้นะ เท่ากับ 10 ผลนะ ทีนี้เขาหาจำนวนแตงโมทั้งหมดใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้ว่า 5 ส่วนนี้มีค่าเท่ากับกี่ผล งั้นครูนุ๊กคิดก่อนละกันว่า 1 ส่วนมีค่าเท่ากับกี่ผลเอ่ย ก็คือเอา 2 ไปหาร 10 ถูกปะ ดังนั้นก็คือจะมีค่าเท่ากับ 5 ทำไมถึงไปหารล่ะ เพราะว่า 10 ผลแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน อยากรู้ว่า 1 ส่วนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเอา 2 ไปหารได้เลย 2 ก็คือมาจาก 2 ตัวนี้นะคะ 2 ช่องหรือ 2 ส่วนตรงนี้เนาะ เอาไปหารก็คือจะได้ 5 แสดงว่าแต่ละส่วนเนี่ยก็คือมีแตงโม 5 ผลนั่นเอง ดังนั้นนะเรามีแตงโมทั้งหมดกี่ผลเอ่ย ก็เอา 5 บวกกัน 5 ตัวเนาะ หรือเอา 5 คูณ 5 ก็ได้นะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ 25 ผลนั่นเอง ก็คือตอบข้อขอไข่ได้เลยค่ะ